สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเอเวอเรสต์นะครับติดตั้งกล้องกะระยะข้างหน้านะครับ คันนี้เดิมมี กล้องอยู่แล้วนะครับผม ก็จะ เพิ่มกล้องกะระยะหน้าเข้าไปครับมีกล้องมองหลังอยู่แล้ว นะครับ ใช้กล้องเป็นแบบเลนส์วายนะครับผม ให้ภาพมุมกว้าง180องศานะครับขอสตาร์ทรถก่อนนะครับ สำหรับ Sync ตัวนี้ก็เป็น Sync 3.4 แล้วก็ลงโปรแกรมเพิ่ม ไอคอนของการเปิดกล้องหน้าได้นะแล้วก็ลงโปรแกรมดูไฟล์วิดีโอได้นะครับผมในคลิปถัด อีกคลิปหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะสำหรับตัวนี้คือไอคอนของตัวกล้องเปิดกล้องหน้านะครับกรณีไม่ได้ใส่เกียร์ R นะครับ ปกติเราใส่เกียร์ R เนี่ยครับผม มันก็จะ ตัดไปที่กล้องหน้ากล้องหลังสิมันตัดไปที่กล้องหลังพอเราใส่เกียร์อื่นเป็นเกียร์ N หรือ เกียร์ D เนี่ย มันก็ จะตัดไปที่กล้องหน้า รถวิ่งไปประมาณ7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปมันก็จะตัดไปนะครับ หรือถ้าเราอยากเปิดเองนะครับกรณี เราอยากเปิดเองโดยที่รถไม่วิ่งเราก็กดปุ่มนี้ครับ นี่ครับเปิดกล้องหน้า หรือจะปิด ก็ได้ครับตัวนี้ไม่ตัดนะครับผมรถวิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ไม่ตัด โอเคเปิดแล้วก็ปิดไปครับโอเคสนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับผมร้านเทนครับผม0875033651ขอบคุณครับ